สวัสดีค่ะ พบกับแนนพบกับชุดแต่งจัดเต็มอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กับเจ้าตัว Ranger Sport นะคะ ราคาเจ้าตัวอยู่ที่ 999,000 บาทค่ะ มาชมกันว่ารถคันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ จะเป็น กันชนหน้ากระชังหน้านะคะ ติดกันเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นของ แบรนด์ ExTreme นะคะ ค่ะ มีไฟด้วยนะคะ 3 จุดค่ะ จะเป็นสีส้มนะคะ แล้วก็มีไฟ daylight ด้านข้างด้วยค่ะ ตรงนี้เลย คล้ายๆไฟสปอตไลท์เลยนะคะ แล้วก็จะมีห่วงแดงนะคะ ไว้สำหรับลากจูงค่ะ คันนี้นะคะไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะคะ เพราะว่าพร้อมชนตลอดเลยนะคะ ตามมาด้วยตรงฝากระโปรงค่ะ ก็จะมีสกู๊ปนะคะ รูปกระทิงเลยนะคะ ตรงนี้ จะเป็นสีดำเงานะคะ กับดำด้านตัดกันนะคะ มาในส่วนด้านข้างค่ะ ตรงนี้จะเป็นซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้อจะเป็นแบบฟันเฟืองนะคะ ขนาด 6 นิ้วค่ะ มาพร้อมกับแม็กยางนะคะ แม็กจะเป็นแม็กของ Oasis นะคะ ขอบ 20 นะคะ ยางจะเป็นยางของ RT ค่ะ ยาง 33 12.5 R20 เลยนะคะ มาพร้อมกับปีกนกค่ะ ของ ดุงนะคะ มาในส่วนด้านข้างอีกนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดข้างของ Hamer เลยนะคะ ตรงนี้ แล้วก็กาบข้างของ Victor Body Kit Design นะคะ ค่ะ แล้วมาบนหลังคากันด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น คิ้วกันสาดราวหลังคาสีดำด้านนะคะ พร้อมกับไฟสปอตไลท์บนหลังคาเลยค่ะ จะเป็นสีส้มนะคะ มาทั้งหมด 4 ดวงเลยนะคะ ค่ะ มาตามในส่วนของด้านหลังนะคะ ด้านหลังของเราจะเป็น roll bar นะคะ roll bar ของ Hamer ค่ะ มีไฟดวงที่ 3 ด้วยนะคะ ไฟเบรกค่ะ ตัวนี้จะเป็น roll bar ปืนกลเลยนะคะ ค่ะ ยอดฮิตของเราเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ มาในส่วนของข้างหลังอีกนะคะ ตรงนี้จะเป็นกันชนท้ายของ Hamer ค่ะ จะเป็นของ Nova Series Plus นะคะ ดูดุไหมคะ ไม่กลัวคันอื่นเลยนะคะคันนี้ แต่งมาโดยเฉพาะเลยค่ะ แล้วก็มีอะคริลิกดำเงานะคะ ตรงฝากระโปรงค่ะ แล้วก็ครอบ กระบะท้ายนะคะคันนี้จะเป็นคำว่า FORD ค่ะ สีดำเงาตัดด้านนะคะ แบบตัวนูนเลยนะคะ และที่ขาดไม่ได้คันนี้เลยนะคะ จะเป็นท่อนะคะ ท่อของ HKS ค่ะ เป็นท่อคู่เลยนะคะคันนี้ จัดเต็มหล่อ จบทีเดียวนะคะที่โชว์รูมเลยค่ะ แล้วก็ยังมีห่วงแดงนะคะ ไว้สำหรับลากรถคันอื่นเหมือนกันเลยนะคะ ค่ะ ลูกค้า เป็นไงบ้างคะกับชุดแต่งที่แนนพาชมรอบคันของตัว ExTreme นะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจอยากได้ชุดแต่งเท่ๆหล่อๆแบบนี้นะคะ เข้ามาพบกับแนนได้ที่โชว์รูม Ford RMA สาขากะลาพฤกษ์นะคะ ตอนนี้ แต่งเต็มให้ลูกค้าได้เลยค่ะ หรือรับส่วนลด 100,000 บาทนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกรับอย่างใดอย่างหนึ่งได้นะคะ ตอนนี้ สามารถโทรหาแนนได้ที่ตามเบอร์นี้เลย 065-9909080 ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย